อ่าสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ Forza สามร้อยนะครับผมปีคศสิบแปดนะครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับผม คันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยนะครับผมแต่งเต็มลำนะครับผมของแท้นะครับ แต่งเต็มลำเลยครับคันนี้ลูกเจ็ดเก้านะครับผม แรงๆเลยครับ ไล่ อี แปดห้า นะครับผม สายซิ่งสายแรงต้องคันนี้เลยครับ ท่อตัวนี้ท่อแท้นะครับผมก็รายละเอียดผมก็จะไม่รู้มากนะครับผมจะลงไว้ในเพจนะครับในรูปเพราะว่าปกติผมสายบิ๊กไบค์นะครับ จะมีท่อแท้นะครับผมแล้วก็โช้คแท้นะครับผมตัวนี้เป็นสายละสายระบายนะครับผม สายถักครับสวยๆครับ คาร์บอนหลายจุดนะครับคาร์บอนเป็นงานแท้นะครับ ฝาปิดน้ำมันก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับไล่ขึ้นมาเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับผม บางบางตัวยังมีชิ้นส่วนเดิมให้นะครับผมที่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ ชุดปั๊มบนแต่งนะครับผมของแท้นะครับ หน้าก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับสวยๆครับ คันนี้ ปั๊มหน้านะครับผม ปั๊มหน้าของแท้นะครับผม แล้วก็ขาจับปั๊มแต่งผมเพิ่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับตรงนี้ไล่เป็นน็อตเลสนะครับผม ตามนี้กับจุดปั๊มนะครับไล่น็อตเลสนะครับส่วนรถจะไล่เป็นน็อตไทเทนะครับ ทั้งคันนะครับเกือบทั้งคันเลยครับผมไล่เองครับ เพราะว่ากะไว้ขับครับคันนี้ทีแรก คันนี้ รถวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะครับผมรถมือเดียวนะครับ มี ไฟโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับผมไว้ดูเข็มไมล์นะครับผมเวลาขับ รวมๆสวยมากนะครับผม นี่ครับยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ สวยมากครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจเลยนะครับผม คันนี้ใครหาอยู่สวยแน่นอนครับ ไฟเลี้ยวติดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ นี่ครับสวยมากครับเดี๋ยวขอวางโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ สวยๆเลยครับ แรงถึงใจแน่นอนครับนี่นะครับเข็มไม้ไว้ดูนะครับ แรงแน่นอนครับคันนี้ใครหาอยู่คันนี้ราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับ จัดส่งมาให้เรียบร้อยครับแต่งหล่อๆเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมรูปเดี๋ยวติดตามได้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ